สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำผลิตภัณฑ์ขจัดปัญหาน้ำเขียวค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Tropical Strength ค่ะ นี่คือสระที่พบปัญหาน้ำเขียวค่ะ ขั้นตอนแรกตรวจเช็คค่าน้ำและปรับค่าให้ได้มาตรฐานค่ะ และเติมผลิตภัณฑ์ให้ได้ค่ามาตรฐาน เติมผลิตภัณฑ์ Tropical Strength และเดินเครื่องกรองค่ะ หมั่นล้างถุงกรองและดูดตะกอนค่ะ ใช้เวลา 1-2 วันสระว่ายน้ำก็จะใสขึ้นค่ะ